I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แอสตันวิลล่าสนใจคว้าตัวเคอร์ติส โจนเข้าสู่ทีมสโมสรแอสตันวิลล่านะครับทีมชื่อดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังเตรียมพิจารณาที่จะยื่นข้อเสนอคว้าตัวเคอร์ติส โจนนักเตะกองกลางในวัย 20 ปีของลิเวอร์พูลไปร่วมทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ โดยสโมสรแอสตันวิลล่านะครับกำลังจะยื่นข้อเสนอกับลิเวอร์พูลในช่วงปิดฤดูกาลกับตลาดนักเตะที่จะเหลืออีก 2 วันนี้ โดยข้อเสนอที่น่าดึงดูดใจของแอสตันวิลล่าอาจจะทำให้ลิเวอร์พูลพิจารณาขายกองกลางอายุน้อยรายนี้ออกจากทีมเพื่อคว้าเงินก้อนโตตามการรายงานจาก The Express ระบุว่าสโมสรแอสตันวิลล่าได้หันกลับให้ความสนใจในตัวของเคอร์ติส โจนกองกลางอายุน้อยของลิเวอร์พูลแบบเต็มตัวแล้ว หลังจากมีรายงานมาว่าพวกเขาพลาดคว้าตัวอิมิล สมิธโรจากอาร์เซนอลไปหมาดๆหลังจากที่มิเกล อาร์เตต้าไม่อนุญาตให้เตะรายนี้ออกจากทีมในฤดูกาลนี้ และจับนักเตะเซ็นสัญญาระยะยาวไปหมาดๆดังนั้นทำให้ทางแอสตันวิลล่าไม่มีทางเลือกและเวลามากนักในการคว้าตัวนักเตะใหม่เข้าสู่ทีมโดยด่วนเพื่ออุดช่องโหว่จากการที่ทีมเพิ่งเสียแจ็ค กรีลิชไปให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในราคา 100 ล้านปอนด์ โดยฤดูกาลที่แล้วถือได้ว่าเคอร์ติส โจนเป็นนักเตะที่มีอนาคตสดใสภายในทีมลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก หลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วนะครับเจอร์เก้นคล็อปส่งเคอร์ติส โจนลงสนามไปถึง 24 นัดด้วยกัน แต่สำหรับฤดูกาลนี้เกมที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษผ่านพ้นมา 3 เกมแล้ว จนถึงณตอนนี้เจ้าหนูเคอร์ติส โจนยังไม่มีโอกาสลงสนามเลย แม้แต่นาทีเดียว แม้ว่าเจ้าตัวเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บ โดยทางเจอร์เก้นคล็อปเลือกที่จะไว้ใจใช้งานฮาวิเอเลียตนักเตะอายุ 18 ปีที่ได้รับหน้าที่ในแผงกองกลางของลิเวอร์พูลและลงสนามเป็นตัวจริงมาแล้วถึง 2 นัดติดต่อกัน โดยทางด้านดีนสมิธนะครับใช้จ่ายเงินในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ไปถึง 95 ล้านปอนด์แล้วในช่วงซัมเมอร์ โดยคว้าตัวเอมิเลียโน บูเอนเดียในราคาที่เป็นสถิติสโมสรราคา 38 ล้านปอนด์ จากนั้นก็ไปคว้าตัวแดนนี่ อิงส์และลีออน สไบลี่มาจากเซาท์แฮมป์ตัน ของไบเออร์เลเวอร์คูเซนตามลำดับ แต่ดูเหมือนว่าพวกเขายังไม่เพียงพอสำหรับทีมณเวลานี้ และทางแอสตันวิลล่าก็พร้อมที่จะยื่นเงินจำนวน 15 ล้านปอนด์ให้กับทางลิเวอร์พูลพิจารณาในการปล่อยตัวเคอร์ติส โจนออกจากทีมภายใน 1-2 วันนี้ที่ตลาดจะเปลี่ยน โดยทางแอสตันวิลล่าต้องการเซ็นสัญญาถาวรกับเคอร์ติส โจนให้เสร็จสิ้นก่อนตลาดปิดตัวลงในวันอังคารนี้ จนถึงณตอนนี้ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆออกมาจากทางฝั่งของลิเวอร์พูลในเวลานี้ ในขณะเดียวกันเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ได้มาเรียกร้องให้เคอร์ติส โจนพัฒนาฝีเท้าและก้าวขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ให้ได้โดยด่วน หลังจากที่จินี่ ไวนัลดุมได้ย้ายออกจากทีมไป แต่เคอร์ติส โจนก็ยังไม่สามารถทำหน้าที่แทนที่ในตำแหน่งนี้ได้เลย ผมเชื่อมั่นมาตลอดนะครับว่าเคอร์ติส โจนคือนักเตะที่มีความสามารถและทักษะของเขาเองก็ยอดเยี่ยม เขามีความคิดสร้างสรรค์และเป็นผู้เล่นที่เล่นเกมรับได้ดี สามารถอุดช่องโหว่ การจากไปของจินี่ไวนัลดุมได้เป็นอย่างดีแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เขายังขาดความมั่นใจหรือมีความคิดอื่นอยู่ในหัวจนทำให้เขาโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีนักเท่าไหร่ในการฝึกซ้อมและช่วงปรีซีซั่นดังนั้นสิ่งนี้ที่เคอร์ติส โจนส์ควรที่จะต้องแก้ไขโดยด่วนนั่นก็คือเขาต้องรีบกลับมามีความมั่นใจและมีความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมอีกครั้งและโอกาสเขาก็จะมาเอง สื่อสเปนเปิดเผยลิเวอร์พูลเตรียมทุ่มเงิน100ล้านยูโรเพื่อคว้าตัวเฟเดริโก บัลเบร์เด้สตาร์ดังของเรอัลมาดริดเข้าสู่ทีมแบบเร่งด่วน มีรายงานข่าวที่น่าเหลือเชื่อออกมาจากทางสื่อของสเปนอีกแล้วนะครับและเป็นทางลิเวอร์พูลเอโคก็ได้ออกมาตีข่าวนี้ด้วยเช่นเดียวกันว่าลิเวอร์พูลกำลังเตรียมที่จะคว้าตัวเฟเดริโก บัลเบร์เด้กองกลางอเนกประสงค์ของสโมสรเรอัลมาดริดเข้าสู่ทีมให้ได้ก่อนที่ตลาดหน้าร้อนจะปิดตัวลงและทางลิเวอร์พูลก็พร้อมทุ่มเงินจำนวนมหาศาลถึง100ล้านยูโรหรือ86ล้านปอนด์ให้กับทางเรอัลมาดริดพิจารณาปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีม โดยสื่อที่รายงานข่าวนี้ออกมาเป็นที่แรกนั่นก็คืออาร์ตโดยระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังใช้ความพยายามที่จะเข้าใกล้ในดีลของบัลเบเด้ให้ได้มากที่สุดโดยทางลิเวอร์พูลก็มองว่ากองกลางทีมชาติอุรุกวัยรายนี้คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่จะทำให้ลิเวอร์พูลมีแผงกองกลางที่สมบูรณ์แบบในโอกาสนี้แต่ดูเหมือนว่าข่าวของลิเวอร์พูลสนใจในตัวของบัลเบเด้อาจเป็นเพียงแค่ข่าวลือเพื่อเรียกราคานักเตะก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันเพราะณตอนนี้ทางเรอัลมาดริดกำลังใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะกับทางเรอัลมาดริดและเร็วๆนี้โดยทางดาวเตะอเมริกาใต้รายนี้ลงสนามให้กับเรอัลมาดริดไปมากกว่า100นัดแล้วในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 แม้ว่าเขาจะไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามเท่าไหร่นักแต่เขาก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมในการคว้าถ้วยรางวัลสเปนิชซูเปอร์คัพโดยณตอนนี้เฟเดริโก บัลเบเด้ก็ได้กลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งในยุคของคาร์โล อันเชลอตติที่เป็นผู้จัดการทีมและตัวเขาก็ถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริงทั้ง3เกมในศึกลาลิกาสเปนและทางเรอัลมาดริดก็ครองตำแหน่งจ่าฝูงตารางคะแนนลาลิกาสเปนในเวลานี้ โดยทางด้านสื่อของสเปนยังอ้างต่อไปนะครับว่านี่อาจจะถึงเวลาแล้วที่ลิเวอร์พูลจะต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลอีกครั้งเพื่อคว้าตัวนักเตะชื่อดังและมีคุณภาพสูงเข้าสู่ทีมหลังจากที่ดีลในครั้งล่าสุดที่ลิเวอร์พูลยอมทุ่มเงินจำนวนมหาศาลนั้นเกิดขึ้นในปี 2018 ซึ่งในดีลของเวอร์กิล ฟานไดค์ที่ลิเวอร์พูลยอมทุ่มเงินกว่า 75 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นสถิติสโมสรในเวลานั้นคว้าตัวฟานไดค์มาจากเซาท์แธมป์ตันและหากลิเวอร์พูลทุ่มเงินจำนวน 86 ล้านปอนด์ในดีลของเฟเดริโก บัลเบเด้ในครั้งนี้อีกครั้งก็จะเป็นการทำลายสถิติของเวอร์กิล ฟานไดค์ไปแบบราบคาบ โดยทางลิเวอร์พูลเอโคก็ได้แสดงความคิดเห็นในดีลนี้ว่าอาจจะเป็นแค่การทำข่าวของสื่อในเมืองบาร์เซโลนาที่ไม่ได้อ้างอิงความจริงอะไรเลยและอาจผิดหวังเพียงแค่ทำให้ตัวนักเตะเกิดความสับสนเท่านั้นเพราะตอนนี้ทางเรอัลมาดริดคือทีมจ่าฝูงลาลิกาสเปนและที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีข่าวอะไรที่ยืนยันแน่นอนว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวของฟาเรดิโก บาลเบเด้แต่อย่างใด และจากบทสรุปที่ออกมานั้นเชื่อได้ว่ามีความเป็นไปได้น้อยมากที่ลิเวอร์พูลจะยอมทุ่มเงินจำนวนถึง100 ล้านยูโรให้กับดีลที่ไม่เคยมีที่มาที่ไปและใกล้ถึงช่วงเวลาปิดตลาดดังนั้นข่าวนี้ให้มองเป็นสีสันและอย่าหลงเชื่ออะไรมากสำหรับข่าวนี้นะครับเพราะทางลิเวอร์พูลเอโคก็ได้บอกมาแล้วว่าข่าวนี้ไม่ค่อยมีความน่าเชื่อถือเท่าไหร่และอาจจะเป็นข่าวที่เขียนขึ้นมาเพื่อหวังผลบางอย่างนะฮะ เจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยสาเหตุที่เปลี่ยนตัวโรเบโต เฟอร์มิโนออกตั้งแต่ยังไม่ทันจบครึ่งแรก เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยอมเปิดเผยแล้วว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ตนตัดสินใจเปลี่ยนกองหน้าตัวเชื่อมเกมอย่างโรเบโต เฟอร์มิโนออกตั้งแต่ยังไม่จบครึ่งเวลาแรกแบบที่คอบอลยังสงสัยไปทั่วโลกในเกมที่หงส์แดงนะครับเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีซึ่งจบลงด้วยผลเสมอ 1-1 แบบสุดดราม่าเพราะโดนนำไปก่อน และก็มาตามตีเสมอจากจุดโทษของโมเมดซาลาห์โดยมีจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือลีเจมโดนใบแดงแต่อีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่ The Kop สงสัยมากที่สุดก็คือทำไมเจอร์เก้นคล็อปถึงตัดสินใจเปลี่ยนเอาดิโก้โจทัสแทนโรเบโตเฟอร์มิโนตอนนาทีที่ 43 ซึ่งน่าจะเกิดจากอาการบาดเจ็บเพราะหากเป็นเรื่องฟอร์มแย่ค่อยแก้เอาช่วงพักครึ่งก็ยังทัน ก่อนอื่นต้องบอกว่าโรเบโตเฟอร์มิโนมีอาการบาดเจ็บจริงๆซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันร้ายแรงมากแค่ไหนแต่ที่แน่ๆคือแรงมากพอที่จะทำให้ต้องรีบเปลี่ยนตัวออกในทันทีเจอร์เก้นคล็อปกล่าวกับสกายสปอร์ตเฟอร์มิโนรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติแถวแฮมสตริงกล้ามเนื้อหลังต้นขาและจากนั้นก็เดินออกมาบอกกับทีมงานข้างสนามซึ่งผมต้องรีบตัดสินใจเปลี่ยนออกในทันทีแต่ด้วยคาแรคเตอร์ของเฟอร์มิโนเขาจะไม่มีวันยกมือบอกกับทีมงานว่าขอเปลี่ยนตัวออกเด็ดขาดจนกว่าจะถึงขีดสุดฉะนั้นต่อให้ดูเผินๆเหมือนไม่มีอาการอะไรแต่เมื่อเกิดขึ้นกับแฮมสตริงแล้วคุณไม่มีทางรู้เลยว่ามันรุนแรงแค่ไหนจนกว่าจะได้รับการสแกนอย่างละเอียดจากทีมแพทย์อีกครั้งหนึ่ง ซาลาห์ใกล้ทำลายสถิติตำนานลิเวอร์พูล ราชาจุดโทษคนใหม่นะครับโมเมดซาลาห์นะครับใกล้ทำลายสถิติสังหารเป้าของยานสโมบี้ตำนานลิเวอร์พูลโดยเหลืออีกเพียงแค่หนึ่งลูกก็จะทาบสถิติแล้ว โมเมดซาลาห์นะครับก็นั่นลิเวอร์พูลลุ้นที่จะสร้างสถิติใหม่ให้กับหงส์แดงหลังยิงจุดโทษเข้าในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดรังแอนฟิลด์เสมอกับเชลซี 1-1 ในวันเสาร์ที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยดาวเตะทีมชาติอียิปต์ซัดจุดโทษเข้าไปเป็นลูกที่ 17 ติดต่อกันในทุกรายการทำให้ขยับเข้าใกล้สถิติของยานสโมบี้ตำนานกองกลางลิเวอร์พูลที่เธอทำเอาไว้ 18 ลูกติดต่อกันในช่วงที่ค้าแข่งกับหงส์แดงระหว่างปี 1984 ถึงปี 1996 โดยอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติเดนมาร์กเป็นเจ้าพ่อลูกนิ่งในยุค 90 โดยลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปทั้งหมด 292 นัดทำได้ 61 ประตู โดยมีถึง 41 ลูกที่มาจากการยิงจุดโทษนะครับและพลาดในการสังหารจุดโทษไปเพียงแค่ 3 ลูกเท่านั้น ขณะที่ซาร่านะครับยิงจุดโทษในศึกพรีเมียร์ลีกเข้ามาแล้วถึง 14 ลูกติดต่อกัน โดยมีแค่แม็กทิวเลอร์ติสเอตำนานแข้งเซาท์แฮมป์ตันที่ทำได้เหนือกว่าหลังจากยิงเข้าถึง 23 ลูกติดต่อกันในช่วงระหว่างปี 1994 ถึงปี 2000 ครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 30 สิงหาคมนะฮะ